สังเกตนะครับเราจะเปิดเพลงแบบสร้างบรรยากาศคลอๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอก
บิวบิว
ตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งเลยบอกว่าเสียงเพลงเนี่ยมันสำคัญต่อการวาดภาพพอสมควร
มันสร้างอารมณ์ครับมันสร้างอารมณ์และอารมณ์เนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักของการทำงานศิลปะทีเดียว
นะครับ อ่า ครับปกติพี่ต้นนี่จะไปสร้างอารมณ์แถวไหนครับเส้นรัชดาหรือว่าเพชรบุรีครับ
อ่าไม่ครับรัชดาเปลืองครับ
เปลืองนะ
ผมจะล้อๆเอาแถวป้ายรถเมล์
อ๋อครับ
พอใจยัง <laughs> เอาละครับเริ่มอารมณ์เริ่มมานะครับเดี๋ยวเราจะประคองแล้วเราก็จะชมกันไปเรื่อยๆเรียนเชิญด้านนอกด้วยนะครับผ่านไปผ่านมาพ่อของเราแล้วจะลองดูนะครับว่าศิลปิน
นะครับ อาจจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมแล้วแต่
แต่ละท่านเนี่ยจะจะสร้างสรรค์ออกมาอย่างไร
จินตนาการของทางศิลปินนะครับ
ใช่
ว่าจะเพิ่มเติมหรือว่าจะตัดทอนส่วนไหนลงไป
ใช่ครับตัดทอนหรือเพิ่มเติมอย่างไรครับครับเป็นบูธแรกเลย
นะครับ นะครับผม มีหลากหลายเทคนิคนะครับมีทั้งศิลปะแบบผสมผสานนะครับ
ใช่ครับ
อย่างบนเวทีเราเนี่ยก็มีหนึ่งชิ้นงานนะครับอันนี้นะครับก็เป็นผลงานของพี่แจนนะครับสลาวรินใจกันทึกนะครับ
ใช่ ชิ้นนี้ก็เป็นของพี่แจเหมือนกันอันนี้มี มีมีมีใช้มีเดียมอื่นมาช่วยนะครับในการสร้างพื้นผิว
อ่า ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าธาตุทองนะครับ เป็นสีอะคริลิกบนผืนผ้าใบนะครับ
ถ้าทองอย่างไรเดี๋ยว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 เสร็จงานแล้วเดี๋ยวแอบมาคุยกับชิ้นนี้
อ่า
อีกสักหนึ่งชิ้น เดินมาถึงตรงนี้เราเริ่มเห็นความแตกต่างครับคุณแจ๊ส
ครับ
เราเริ่มเห็นความแตกต่างในชิ้นงานของแต่ละชิ้นแล้วนะครับ
ครับผม
ของพี่เมตรีนี่ก็คือใช้ทักษะที่ตัวเองชำนาญ
ครับ
นะครับในการ etching หรือการถู
อ่า
นะครับการถูเกลี่ยเรียบด้วยนิ้วมือนะครับใช้
อ่า
นิ้วมือเนี่ยสร้างแสงเงาขึ้นมาในการถู ชาโคเนี่ยนะครับให้เกิดความนุ่มนวลเกิดน้ำหนักมีมิติหนักเบา
อ่า
เพื่อคุมโครงสร้างแสงเงาแสงเงาของชิ้นชิ้นงานนะครับ
และอย่างของพี่เต่าเลยนะครับ
ของพี่เต่าตอนนี้ เราได้เห็นการใช้สีครับเริ่มมีการแทรกสี
ครับผม
ใช้สีพาสเทลเข้ามาในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เริ่มมีการแทรกสีแล้ว อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับโครงสร้างสีของศิลปินที่ที่ที่ใช้ที่ชอบใช้นะครับก็จะว่า ชอบใช้โครงสร้างสีไหนเดี๋ยวเราจะรอดูกัน ของพี่แจนี่เริ่ม